รายงานผลลัพธ์การจัดการศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของโรงเรียนบ้านหนองขุ่นเหล่าหลักวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่ง บริหารงานโดย นายนฤปะ สืบวงศา โรงเรียนเป็นต้นแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อพัฒนาสมรรถนะผู้เรียนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ด้านการจัดการเรียนรู้ภาษาไทย ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ร่วมขับเคลื่อนนโยบายห้องเรียน สาม อาร์ ฉลาดรู้ ฉลาดคิด ฉลาดทำ การอบรมพัฒนาการสร้างข้อสอบตามแนวทางพิซซ่า เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการเรียนรู้ Teach Less Learn More for Happiness ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ได้คะแนนเฉลี่ยรวม สี่ กลุ่มสาระการเรียนรู้ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สูงกว่าระดับประเทศ และชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สูงกว่าระดับเขตพื้นที่การศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก คะแนนเฉลี่ย วิชาภาษาไทย และวิชาวิทยาศาสตร์ สูงกว่าระดับประเทศ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม คะแนนเฉลี่ย วิชาภาษาไทย วิชาคณิตศาสตร์ และวิชาวิทยาศาสตร์ สูงกว่าระดับประเทศ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คะแนนเฉลี่ย วิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม วิชาวิทยาศาสตร์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม สูงกว่าระดับประเทศ ผลคะแนนการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน อาร์ ที ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง และการประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม สูงกว่าระดับประเทศ รางวัลระดับทอง ระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และรางวัลชนะเลิศระดับดีเยี่ยม ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ผลงานที่มีผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โอ เบค Content Center ประเภทผู้สร้างสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยนางสาวลลิตาชัยพิบาล รางวัลชนะเลิศระดับดีเยี่ยม ครูต้นแบบส่งเสริมการอ่าน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประเภทครูในโรงเรียนขนาดกลาง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา โดยนางกรแก้วนาคเจริญ รางวัลวิทยากรแกนนำ การยกระดับคุณภาพการศึกษา ระดับภาค ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยนางกรแก้วนาคเจริญ รางวัลชนะเลิศระดับดีเยี่ยม ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ผลงานรูปแบบหรือวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ ตามแนวการสอนภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ซี แอล ที ร่วมกับสื่อปัญญาประดิษฐ์ เพื่อพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารของผู้เรียน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยนางสาวลลิตาชัยพิบาล รางวัลชนะเลิศระดับดีเยี่ยม รูปแบบนวัตกรรมทางการศึกษา ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประเภทครูผู้สอน กลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างประเทศ ภาษาอังกฤษ โดยนางสาวลลิตาชัยพิบาล รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ระดับดีเยี่ยม ประเภทครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย การประกวดคัดเลือกรูปแบบนวัตกรรม ด้านการจัดการเรียนการสอนที่มีผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยนางกรแก้วนาคเจริญ รางวัลระดับดีเยี่ยม ประเภทครูผู้สอน กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ การประกวดคัดเลือกแผนการจัดการเรียนรู้ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ที่มีผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยนางสาววีรวรรณสินธร รางวัลระดับยอดเยี่ยม ผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การจัดการเรียนรู้ด้วยสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โอ บี อี ซี Content Center ประเภทผู้ใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับเขตพื้นที่การศึกษา โดยนางสาวลลิตาชัยพิบาล รางวัลระดับดีเยี่ยม ผลงานรูปแบบหรือวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ด้านการจัดการเรียนการสอนของครูที่เป็นแบบอย่างได้ ในการพัฒนาผู้เรียนให้มีความสามารถด้านการสื่อสาร ภาษาอังกฤษตามกรอบ ซี อี เอฟ อาร์ ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยนางสาวลลิตาชัยพิบาล รางวัลระดับยอดเยี่ยม ผลงานวิธีปฏิบัติแบบอย่างที่ดี Best Practice ด้านการจัดประสบการณ์เรียนรู้ระดับปฐมวัย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยนางสาวบังออนดีมาก รางวัลระดับดีมาก ผลงานวิธีปฏิบัติแบบอย่างที่ดี Best Practice ด้านการจัดประสบการณ์เรียนรู้ระดับปฐมวัย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยนางชนิดาภาสายทอง การเผยแพร่ผลงาน วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการอ่านการเขียน เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาตามนโยบาย Teach Less Learn More for Happiness ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การจัดนิทรรศการ การประชุมเชิงปฏิบัติการ ติดตามการใช้หลักสูตรการศึกษาปฐมวัยสำหรับเด็กอายุ สามถึงหก ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และหลักสูตรการศึกษาประถมศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การเผยแพร่ผลงาน Best Practice การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โอเน็ต กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การเผยแพร่ผลงานที่มีผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โอ บี อี ซี Content Center ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประเภทผู้สร้างสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ผลงานรูปแบบหรือวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ ตามแนวการสอนภาษาเพื่อการสื่อสาร ซี แอล ที ร่วมกับสื่อปัญญาประดิษฐ์ เพื่อพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารของผู้เรียน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รูปแบบนวัตกรรมทางการศึกษา ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่ง ประเภทครูผู้สอน กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ภาษาอังกฤษ